โอเคพี่น้อง ปลาคอใหญ่หลุดมา
ปลาคอใหญ่
หึง หึงงูไม่อย่างวะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ปาดอีนี้
ใหญ่ซ้ำนี่ละ
ปาด สุดยอดว่ะ ของแท้ของแท้
สมกันดอกเอ้ย
อันนี้ขึ้นมาก่อนครับพี่น้อง คุณนายคุณนายเพิ่นงุมเพิ่นเพิ่นได้ปลาคอไง
นี่เด็กตัวนึงเนี่ย
ว้าย
จับปลาตัวเดียวได้สุดยอด
สองมือว่ะ
มือเดียว
สุดยอดแล้วครับ โอ้
เซียนเซียนเซียน
แน่นอนจริงเลย นั่น การเพิ่นจับปลาเพิ่นยังมีดนตรีได้เสียงเพลงพี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้ว
หาที่ไหนได้ ไปไปไปสู้เขาจะจับตั้งนี่ทา ขอขอขอปลาตัวใหญ่ซ้ำแขนเนี่ยนะ
ซ้ำแจง <coughs> ถ้าซ้ำแจงมาจากข้างบน
โอ้ย
ว้าย
ก็ได้ดอกนั่นน่ะ